สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะลงตอนของเกมVice onlineนะครับผมก็ใครจะดูก็ดู ไม่ดูก็ไม่ต้องดูครับ
ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลฮัลโหลโอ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  โอ
เอ้าไอเด็กเชี่ยนี่
กูเปล่า ไม้มันตีกูมา
อะไรของแม่งวะ
โหมดผีอ่ะฮัลโหลครับผม
เอ้า
ไม้มันตีกูไหม
มันเป็นพวกเดียวกับคนเมื่อกี้ใช่ป่ะน่าจะใช่นะ
ไม้มันตีกูดิ
เออดีครับ เปิดโหมดผียังไงเหรอครับ
เอ้า สภาพ
พี่ผมไม่รู้อ่ะ
ผมไม่ตีกับลูกกะหรี่ครับโทษที
เอาไม่ตีกับลูกกะหรี่อะไรให้ปัญญาอ่อนไอ้ควายกูลูกกะหรี่แม่มึงก็แม่เย็ดไอ้ควายปัญญาอ่อน
โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่ด่าแรงเกิน
เฮียหุบปากดิ
ไอสัตว์โดนกู
ไหนสีรถสีอะไร
นี่ไงเชี่ยพี่ชายแม่งมารับ
ควายปัญญาอ่อนไอ้โง่กูหนีมึงแล้ว
ปากดีไม่เลิกไอ้เหี้ยมันไม่ได้เปิดโหมดผีนี่หว่าไอ้คนขับรถ
นั่งมานั่ง
ถ้ามันออกจาก safe zone มันก็โดนผมยิงได้อะ
โอ้ย
เดี๋ยวรอดูกัน
โอ้ยโอ้ยพ่อมึงอะตบปากแตกเลย
นี่ไง
ไอ้โง่
ขี้อะไรสัตว์ ตายไปลูกกะหรี่ทุย
ไปเยี่ยปากดีอ่ะ ดีสัตว์ ครับผมครับผมครับ
เฮ้ยมีคนขอบคุณ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ แม่งโคตรเอาอ่ะโอ้อ่ะจะด่าเอาM79เอ้ยเอาพีเอาจียิงแม่งอ่ะตัว
เมื่อกี้ผมเจอไอ้พวกนี้แหละมันขี่รถไล่ยิงคน เดี๋ยวมันเจอผมเดี๋ยวรอจังหวะดีๆเดี๋ยวผม RPG ยิงแม่ง ดูสภาพพวกมันนะ ดู สภาพมันไล่ยิงคนแล้วแม่งมาหลายคนไอ้เหี้ย เดี๋ยวเจอกู อ๋อจังหวะเฮ้ยจังหวะนี้แหละแม่ง มันติดรถข้างหน้า จิ๊ด นี่ไงเชี่ยแตกห้าไม่ใช่คิวเฮ้ยเหมือนจังหวะที่ผมยิงเมื่อกี้ผู้มันกำลังลงรถ มันรู้หรือเปล่าว่าผมจะยิง เดี๋ยวขับกลับมาดูพวกมันหน่อยสภาพพวกมัน เฮ้ย โอ้โหได้เปลี่ยนรถ เปลี่ยนเป็นรถตู้สภาพ
เฮียนี่แหละที่โอโอเนี่ย
เฮ้ยใครพูดเลยวะ
LOO เนี่ยแม่งคือ
อ่าสงสัยอีนี่อยากโดนอีกอ๋อ เฮ้ยมึงจะหนีกันไปไหน สภาพนะ เดี๋ยวผมจะตามไปแกล้งมันอีกนะ ผมรู้แล้วผมจะทำยังไง ผมจะขี่รถตู้มันลงน้ำ แต่มันได้ล็อกรถไหมวะ ไม่น่าล็อกมั้ง เดี๋ยวลองดูกัน
อุ้ยแบร์มีคน
ล็อกไหมวะ
ด้วย
เฮ้ยไม่ล็อก
เฮ้ยมันขโมยรถตู้
ไปแล้วจื้อ ไปลง เรียบร้อย แล้วกูก็ลงครับ <laughs> เดี๋ยวขึ้นมาเย่ๆเหมือนกัน
แล้วคนขับก็ไม่ขับต่อด้วยนะลง
จริงไอ้ที่เนี่ยไอ้ที่เนี่ยไอ้00เนี่ย
สภาพ
นี้แหละเห็นชื่อทันคนนี้แหละดูมันเต้นไก่ด้วย
<laughs> พอแล้วพอแล้วแกล้งพวกมันเท่านี้แหละ เฮ้ยมันทำอะไรกันวะ มันยิงทำไม อ๋อรู้แล้ว มันเอาตัวไก่มาให้ยิงเหรอตัวไก่ไม่หมดเหรอยิงไงตัวไก่ไม่หมดเหรอยิงไง
ปาระบัง9 9อัน 9ตัวไม่มีใครทำเลยบอกเควสเนี้ย
อ๋อ รู้แล้ว แม่งมันทำภารกิจข้างบนอ่ะ
เอาว่างแล้ว
สภาพ โคตรขี้โกงเลยพวกมึงเนี่ย ต้องเจอกูพวกมึงคนอย่างพวกมึง ต้อง RPG เท่านั้นที่ตอบโจทย์ จังหวะนี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึง จะ นี่แหละ มันเอ้ยเชี่ยแม่งมันไม่ตายไม่เป็นไรรถแม่งก็ได้ เชี่ยไปวิ่งเชี่ยหนี โอ้ยเอ้ยทำไมแขนกูเป็นงี้เนี่ย เชี่ยแขนหักไอ้สัส แบก RPG จนแขนหัก เอ้ยแล้วแม่งมีทางหนีไหมเนี่ย เชี่ยแม่งไม่มีทางหนี ชิบหายแล้วแขนก็หัก โอ้ เวนชิบหาย เชี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ตายกูตาย เฮ้ย ตรงนี้มีแก๊งใหญ่ เฮ้ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูแต่ผมต้องเปิดโหมดผีก่อนเพื่อ save ตัวเอง เฮ้ยมันยิงกันเหรอ
เหี้ยโง่ โตปี
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย
ดี โง่จ้าจีโง่จ้าโง่จ้า
เฮ้ยไอ้นี่ปั่นจัดเลย
จีเกอร์
ไหนบอกรวยว่าเฮียดูมันเปิดดูบอกรวย
โคตรปั่น สภาพ
เอาทีละตัวได้ปะ
เปิดพ่อ
เดี๋ยวฟังพวกมัน
มึงบอกให้พ่อมึงเดินมาเปิด
พวกกะโหลก
พวกกันหลงแม่งหนึ่งกูปะหนึ่งกูปะ
ที่กูเรียกมึงพวกไงคือพวกกะโหลกกูไม่ได้เรียกมึงว่าพวก
สภาพ
ก็คือพวกกะโหลก
ไอ้นี่ปั่นจัด ผมรู้แล้วผมจะทำอะไร ผมจะ ใช้ฮอลงไปแบบเอ้ยปล่อยฮอลงระเบิดใส่พวกมัน ยืนกันเป็นกลุ่ม เดี๋ยวรอดู ชี ตรงนี้แหละชี อ้าว ไม่ระเบิดวะ
ฝีมือ
หรือว่าต้องอีกที ใช่ไหม นี่ เอ้า เฮ้ยแต่ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว รอบนี้น่าจะระเบิดอะ
ไอ้เชี่ยนี่มึงปิดโหมดผีที่กูรำคาญคอ
นี่ ปากดีเหรอ
มึงเหวออะไร
อุ้ย
มึงเหวอเหี้ย
กูไฟแล้วจื้อ ฮ่าคิดว่ากูกลัวพวกมึงเหรอ เดี๋ยวโดนกูเล่นอีก เฮ้ย มันยืนเกาะกลุ่มแบบนี้ผมว่าผม RPG ยิงได้นะ ยิงเข้าไปในกลุ่มมันมีคนที่แบบไม่ได้เปิดหมวดผีด้วย
ทำไมครับ
นี่แหละ
ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวรอมันอยู่ใกล้ๆกัน
ไอ้ที่เดี๋ยวให้เต้พาไป
นี่ละ เฮ้ย
อะไร
จึ๊บ กูไปแล้วกูวิ่งแล้ว เจอกันครับ เอ้ย เชี่ย ไปแล้วเจ้า
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อ๋อ อะไรของมึงแม่งเนี่ย เอาไอสัตว์ คุยอะไรอ่ะ
เออขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
งั้นกู มึงก็ ตายแบบกูเลยพวกโง่
โหลมีพวกยังเนี่ยโหลหนุ่มมีพวกยังอ่ะ
ยังครับยังครับยัง
ไปเรียนด้วยกันบ้างไปเรียนด้วยกันบ้างไปฆ่าไอ้ผู้ที่
ไปเลื้อนด้วย
เรียนว่า สูงเนี่ย
แล้วผมมาหาจังหวะดีๆผมแกล้งมากับมันมากับพวกมันงั้นแหละเดี๋ยวผมหาจังหวะดีๆแล้วผมจะยิง RPG ใส่พวกมันทั้งสองตัว ฮัลโหลนายจอดให้เราหน่อย เอามันไม่จอดมันไม่จอดให้ผม อ้าวก็ได้ ลงตรงนี้แม่งลงเองแม่งไอ้เชี่ย เดี๋ยวรออีกคนนึงมาก่อนแป๊บนึงมันคงไม่หนีไปไหนนะ จริงแม่งตรงนี้แหละไอ้เชี่ยมันมา นี่สัตว์กูคงไม่ร่วมมือกับพวก เลื้อนๆแบบมึงหน่อยพวกโง่กระจอกขากทุย
มึนเลย
โอ้ยที่นี่แค่ตายดิดำเลยสัตว์แม่งเป็นเหี้ยเลยเนี่ย
นี่ บูลลี่เหรอบูลลี่คนอื่นว่าดำเหรอ โดนกูไอ้สัตว์ไปบูลลี่คนอื่น นี่ไงหัวจุ่มพื้น
Nice.
อ๋อ ไอ้เหี้ยไหนยิงวะ อย่าบอกนะแก๊งนั้นยิง เดี๋ยวไปดูแป๊บ ใช่ไหมวะ ไอ้เหี้ยใช่จริงๆได้ฮ่าฮ่าได้ มึงโดนกูไอ้เหี้ย แป๊บแป๊บแป๊บ
ผมออกแก๊งอ่ะผมจะหายไปประมาณ7 วันนะพี่คือผมจะไปเลื้อนอ่ะผมวาง
ควย
list ผมไว้แล้ว
จะไปเนาะเต็มที่
เป็นจังหวะนี้แหละไอ้เหี้ยไม่มีจังหวะไหนละ ไปแล้วจื้อ ผมว่าแค่เม็ดเดียวแบบมันคงไม่แบบอิ่มอะสำหรับพวกมันนะ ผมว่าผมเอาให้อีกเม็ดเดียว โอ้ยกดไปติด นี่เหี้ย ไปแล้วไอ้เหี้ยไปจริงรอบนี้ <laughs> ไม่อยู่ละ อุ้ย เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าชนแล้วหนีได้อีใช่เนี่ย ชนแล้วหนีเหรอ แตกไป เหมือนพวกนี้มันเอา RPG ยิงคนจากที่สูงเลยไม่รู้ใช่ไหม แต่ผมว่าผม จัดแม่งเลยดีกว่า นี่ไงเชี่ย นี่
คนดีอ่ะ ไปคุยเดี๋ยวไอ้เสื้อแดงเดี๋ยวเจอกู
อ๋อ ขอโทษครับขอโทษครับ เฮ้ย อีเหี้ย แม่งจะเอา RPG ยิงกูไอ้สัตว์ ไม่ได้แดก อีเหี้ยแม่งเกือบกูเกือบโดนแล้วเมื่อกี้ดีนะปิดทัน เอา แม่งจังหวะแม่งเผยอะไรเหี้ย นี่มึงไม่ได้ยิงกูก่อนก็จริงนะ แต่มึงมีเจตนาจะยิงกูเมื่อกี้อะ เอ้าไอ้เหี้ยแม่งเกิดใกล้กูนี่หว่าอี เมื่อกี้ผมขี่รถไม่มาเจอไอ้คนเดิมมาแหละไอ้คนตอนแรกอะ นี่มันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าผมจอดรถกันเดี๋ยวเอาแม่งจริงแค่นั้นแหละ มันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นแบบ RPG นี่ไงเฮีย กูชนะครับ ดูรถอันนี้มันไล่ยิงคน รถหุ้มเกาะนี่ โอ้ยยิงผิดตัว เอ้าไม่ระเบิดเหรอวะ เอ้าชิบหายแล้วกูชิบหายแล้ว ไอ้สัสเปิดมาผี ฐานอยู่ เกือบ โอ้โหแล้วดู พวกแม่ง มันไล่ยิงคนแล้วคือ RPG ก็ทำอะไรรถมันไม่ได้อะไม่รู้ผมจะยิงมันยังไง มาดิเฮีย อี เอาไงดีวะกู ชิบหายแล้ว โอ้หมดเข้านี้ก็ไม่ได้อีก
ลบในสัตว์แบบนี้ดิ
โอ้ยเหี้ย
โง่กระจอกถุย
ได้ไอ้เหี้ยปากดี ไอ้สัตว์ เฮ้ยแม่งลงรถอยู่นี่วะ นี่ เฮ้ยยังไม่ตาย นี่ไอ้เหี้ย นี่สัตว์ พอแล้วพอแล้วพอแล้วไอ้เหี้ย มันหลายคนไอ้เหี้ยยิงสู้ไม่ไหว แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว ไอ้พวกโง่ไอ้พวกควายโง่ไอ้เหี้ย
เหมือนกันพี่เหมือนกันเหมือนกัน
เอ้า ไอ้เหี้ยนี่เดินมาขวางทางกู ฮะ แล้วคุณจะยิงผมทำไม ทำไมทำไมไอ้เหี้ยยิงกูอีกปะเนี่ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยใจเย็นใจเย็น เออ อ่าฮะโอเคนี่กระตุกหนวดจิ๋มเฮ้ย หนวดแมวเฮ้ยหนวดหมาเฮ้ยหนวดเสือถูกแล้ว นี่แม่งอยู่นี่ไอ้เหี้ย จะโดนกูไอ้สัตว์ แป๊บนึง นี่ไอ้สัตว์กระเด็นไปดิโง่
ตายไปดิโง่เชี่ยดิ
เฮ้ยมันวิ่งมามันวิ่งมา เต้นใส่แม่ง
จะยิงกูทำไมล่ะเพื่อนไอ้เหี้ย คนไทยจะยิงกันทำไมล่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยเหี้ยไม่ได้ทำอะไรเลยเหี้ย ไม่ได้ทำอะไรเลยเหี้ย ไม่ได้ทำอะไรเลยเหี้ย
เดี๋ยวผมตามยิงมันอีกไอ้เหี้ย มันยิงผมสองรอบผมก็ต้องยิงกลับอีกรอบหนึ่ง ผมเอาแม่งตรงนี้เลยไอ้เหี้ย แบบ เอาแม่งเลย นี่ซาด ไปเลยกู ไปเลยเหี้ยกลัวกลัวกลัว วู้ฮู้ ไอ้โง่ เอาตรงๆนะคือผมไม่รู้ผมจะทำอะไรอะไม่มีอะไรทำเฮ้ย มันเรียกกูสาวเมื่อกี้ จะหลุด เยอะๆ
ใช่
สวัสดีค่ะ
เพื่อนผมชอบเนี่ย
เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นในมินิแมปไหม มันมา ไอ้พวกเหี้ยกูว่าอะไรไอ้เหี้ย กูไม่ได้แดกกูอีกเอ้า
เปิดผีเหี้ยกระจอก
อุ้ย อะไร ยิงกูสองรอบเลือนจัดเลือนแม่มึงอะมึงยิงกูก่อนไอ้ มันเหี้ยอะไรอะ ตอบพอๆไปคุณยิงผมก่อน นี่ขู่แม่งกูมีคลิปไอ้เหี้ย
ยิงมึง
ฮะยิงตอนไหนแม่มึงไงไอ้เหี้ย มึงยิงกูไอ้สัส มันเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้โง่ นี่หัวเราะได้ไอ้เหี้ย คลิปโปแม่มึงกูเตะให้ไอ้เหี้ย ลองคลิปโป เชื่อไปไอ้พวกเมื่อกี้แม่งต้องมาไล่ผมอีกแน่เลยเหี้ยไอ้พวกวัยรุ่นใจร้อนไอ้สัส แม่งชิบหายยิงผมก่อนแต่บอกแต่แม่งจำไม่ได้กูจะหลุดไอ้เหี้ยความจำเสื่อมละมั้ง นี่ไงไอ้เหี้ยแม่งมาจริง เต้นใส่แม่งเหี้ย
เอาวะล่ะเอาวะล่ะ
พี่มันไม่จบว่ามันตาม
เออ
หาเขาถึงนี่เลย
ถ้าจะเอาก็เปิด
ใช่พี่ใช่ มันพี่มัน พวกเหี้ยนี่ มัน
ทำไมใจมันร้อนกันจังวะเกมเนี้ย
จริงจริงจริงอันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริง คือผมบอกไว้ก่อนนะแก๊งชมพูนี่ไม่ใช่แก๊งผมนะผมต้องพิมพ์บอกพวกนี้ไว้ก่อนว่า ไม่เกี่ยวกัน คือผมไม่ได้รู้จักแก๊งชมพูเลยนะคือเป็นใครผมก็ไม่รู้ มันคุยอะไรกันวะ
เรื่องไอ้เรื่อง22นะ
เต้นใส่แม่ง
โดนมันก็ต้องตี
<laughs> กูให้สองนี้แต่กูไม่เปิดผีไปสู้มึงหรอกไอ้สัตว์
สัตว์ให้สองไป
เออ เฮ้ย เฮ้ยเฮีย มันยิงแก๊งชมพู เอาแล้วไอ้เฮียกูบอกแล้วนะว่ากูไม่เกี่ยวกันไอ้สัตว์
มึงอะไรเนี่ยมึงเหรอ ยิงทำเหี้ยอะไรวะ
เฮีย อ้าว กูไม่เกี่ยวนะอันนี้กูไม่เกี่ยวนะไอ้เหี้ยยิงเองพวกมึง
เอามาทำอะไรวะ
โง่ เฮ้ย พี่ไปไหนอะพี่
มันยิงมันครับ
อ๋อใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยิงพวกมันด้วยเปล่า
ไอ้เหี้ยเอาแล้ว ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขี่รถตามไป เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาแล้วไอ้สัตว์ โอ้โห ไอ้เหี้ย จิ๋วหายแล้วพวกนั้นไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งเอาจริงไปแล้วไปแล้ว เย็ดเย็ดพวกนี้แม่งแคมป์รอเลยว่ะเฮีย อยู่ข้างบนนู่น เย็ด ไอ้เฮียเอาแล้วสองแก๊งตีกันเนี่ยเพราะกูหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่มั้ง ขึ้นไปขึ้นไปพี่ขึ้นไป เฮ้ย RPG เฮีย ไอ้เฮียเต้นแต่แม่งไอ้สัส เอา ตัว แตกไอ้เหี้ย อีกคนละ ไอ้เหี้ยอีกคนขี่รถโดดลงไปแล้วเฮ้ย ตาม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 แก๊งชมพูตามดิตามดิ ไอ้เหี้ยแม่งโดนไล่ยิง เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะ เฮ้ย เอาแตกไอ้เหี้ยสมน้ำหน้าพวกโง่ ไอ้เหี้ย มันอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง เย้แม่ง RPG นี่ว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ เอาเอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมันแตกมันแตกมันแตก เฮีย โดนถล่มยับเลย
โหลพี่มีอะไรพี่โหล ขอคุยได้ปะ
เองมันยิงอ่ะ
อันนี้ใครวะ
ไหนอะ
หัวแก๊งหรือเปล่าวะ
คนนั้นไหนขี่แลมโบ เออขี่แลมโบมันมายิงกับพี่กีใส่ไง
เออ
ไปยิงทำไมวะ
ไม่รู้อยู่ดีๆคุยกันอยู่ไง
เออ ดูดิดูดิ เอาวะเอาวะ เอาวะเอ้ย เอ้ยเอาดิ แตก มาช็อตนี้ โอ้โหปีนออกมาโง่ๆมีก็โดนดิครับ ช็อตนี้ช็อตนี้ ไอคนนี้ปฏิด่ากูไอ้เหี้ย น่าใช่นะ ดูแม่งดิดูแม่งดิ ไปเข้าไปดูมันทำให้อะไร เอาวะเอาวะเอาวะ วิ่งชาร์จวิ่งชาร์จ โอ้วิ่งไปโง่ๆอย่างนี้ก็แตกสิน้อง จะหลุด เอ้า เฮ้ยอะไรอ่ะ กูหยุดเวลาเหรอหรืออะไร เหี้ยเซอร์ปิงว้า เฮ้ยนี่มันคนนี้
คือ ไงเนี่ย พี่เซิร์ฟมันแตกเหรอ
อ๋อใช่พี่ใช่ใช่เซิร์ฟแตก
พี่จะเอาหนูไงหนูฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหม
หนูฟังรู้เรื่องพี่แต่ว่าหนูเป็นผู้ชายหนูเป็นผู้ชายพี่
มึงอะไรเนี่ย
ใจเย็น
ทำไมมึงอะไรกับกูนะ
อะไรมึงด่าใคร หนีทำไมมึงเป็นอะไรอะไรของมึง เออเหรอ มึงเออพ่อมึงวิ่งไปไหน สัตว์ปัญญาอ่อนนะมึงอะ
มึงเจอกูเชีย
อะไร มึงก็มาเหอะกูให้ทั้งโคตรมึงอะไอ้เหี้ย
พี่ชาย
ตัวปกป้องผู้หญิงเหรอไอ้สัตว์เป็นอะไรอะ
ไอ้พี่ชายพี่ชาย
แปดกูไอ้นางงู
ครับก็สำหรับ sniper ในเกมนี้ก็ แรกๆก็อาจจะเล็งยากนิดนึงแต่ว่าหลังๆมาก็เล็งง่ายครับนิดเดียว สำหรับผมคือชิลครับเพราะว่าผมเป็น main เอลสูจาก ROV ไปแล้วฮะเกี่ยวแล้ววะ แตก สอง แตกสาม แตกสี่ และหลังจากที่ผมไล่ยิงคนมาเรื่อยๆนะครับก็มีกลุ่มคนที่แค้นผมแล้วก็ ไล่ลุมยิงผมครับแต่ว่าด้วยความแบบฉลาดของผมนะ ผมก็เปิดโหมดผีหนีเลยครับ
เอาเปิดมือผีได้ไหมอ่ะกลัว
คุยอะไรอ่ะ ชิวจัดให้ไม่แต่ไก่ เฮ้ย แตก